สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน ผมบ่าวลีครับจากช่องบ่าวลีทีวี วันนี้นำเสนออีกหนึ่งสูตรครับวันนี้ วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับ มาดูสูตรวิ่งบนนะครับ งวดที่แล้วมาดูนะครับ เริ่มจาก 2 มกราเลยครับผม ที่ออก 730209 นะ เลขท้าย 3 ตัวหมุนครั้งที่ 2 นะครับ 297 เอาหลักแสนนะครับบวกกับหลักสิบของ เลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2นะครับ หลักแสนคือ7 7บวก9ได้16นับไป1แต้มคือ7นะครับออก779นะครับ17มกราก็8บวก7นะครับได้15นับแต้มไป6ออก700ลงล่างครับ51 1 กุมภาพันธ์68 558 700เลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2 685นะครับเอา5บวก8 13นับไปแต้ม4ได้3กับ4ออก377นะครับ16 กุมภาพันธ์68นะครับ หลักแสนคือ8บวกกับหลัก10หมุนครั้งที่2เลขท้าย3ตัวนะครับก็0 8กับ0ได้8 8กับ9ออก894นะครับมา2ตัวครับ1 มีนาคม68 818 894สุดท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2 656 8บวกกับ5เป็น13ได้3กับ4ออก563ล่างออก32แตกบนแตกล่างครับ ต่อไป16 มีนาคม68 757 563เลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2 309นะครับ7บวกกับ0ได้7นะครับ7กับ8ออก687ครับมา2ตัวเลยครับ ต่อไป1 เมษายน68ออก669 687 6บวก6ให้12 2กับ3ออก227นะครับ227มาเบิ้ลครับหมวดนี้16 เมษายน68 266 227นะครับ แล้วก็760 2บวก6ได้8 8กับ9ออกมาก็คือ388 2 พฤษภา68ออก213 388เลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2 662 2บวก6ก็ได้8 8กับ9ออก309ล่าง87แตกบนแตกล่างครับ16 พฤษภา68 251 309เลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2ก็631 2บวก3ก็ได้5นับแต้ม6ได้5ก็6ออก352นะครับเข้าหลัก10นะครับ แล้วก็1มิยอ นะครับ559 352ท้าย3ตัวครั้งที่2หมุนครั้งที่2 044 5กับ4เป็น9 9กับ0ออก392ล่าง06นะแตกบนแตกล่างครับ16มิยอ68 507 392เลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2 736 5บวกกับ3คือหลัก10นะครับ5บวก3เป็น8ได้8กับ9วันนี้บนออก246ลงล่างครับเหมือนเดิมงวดที่แล้วออก แตกบนแตกล่างงวดนี้แตกล่างล้วนๆครับมาล่างเต็มๆคือ19ที่ผมให้ไว้ครับเห็นไหม18 28 19 29ครับ ก็มา91ล่างนะครับ นะครับ91นะครับ มาล่างเต็มๆนะครับงวดนี้จะมาอะไรนะครับ ท่านลองดูนะครับเห็นไหมฮะ1 กรกฎาคม68 949 246เลขท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2 261ก็9บวก6นะครับ เป็น15 9 9บวก6เป็น15นะครับ เขียนไว้ผิดนะครับ9บวก6นะครับ9หลักแสน บวกกับ หลัก10นะครับหลัก10ท้าย3ตัวหมุนครั้งที่2 9กับ6เป็น15ก็คือได้5 5กับ6นะครับ 5 กับ 6 นะครับ จะมาตัวไหนครับบนหรือล่างนะครับ เอาไว้พิจารณาประกอบการตัดสินใจได้นะครับในการเสี่ยงโชค ว่าท่านจะซื้อลอตเตอรี่นะครับ หรือจะ สลาก N3 หรือสลากอื่นๆนะครับ ไม่ว่าทางออนไลน์ ทางไลน์หรือ ตามแผงทั่วไปนะครับ ช่วงนี้ เลขก็ยังหาได้อยู่ครับ5 กับ 6นะครับ5 กับ 6นะครับ น่าจะบนหรือล่างเพราะงวดที่แล้วเข้าล่าง นะงวดที่ออก392 9มาบน0มาล่างก็ได้9กับ0ออก06นะครับ พอมา งวดนี้ งวดต่อมาได้8กับ9ก็ออก91 19ที่ผมให้ไป18 28 19 29มา91ล่างครับบน246นะครับ ไม่มาครับบนมาล่างครับ ตอนนี้งวดต่อมาที่เราหาคำนวณงวด1กรกฎาคม949 246นะครับกับ261บวกกัน6บวก9ได้15กับ5กับ6นะครับ งวดวันที่1ที่16กรกฎาคมนะครับ68นะครับ รอนะฮะรอ16กรกฎาคม68ว่าจะมาไหมนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับสูตรใหม่ครับมาดู สูตรวิ่งบนนะครับ เริ่มจาก2พฤษภาคม68นะครับ213 388นะครับ2บวก1คือหลักแสนบวกหลักหมื่นครับเป็น3บวกหลัก10ล่างครับ0ก็ได้3 3กับ4ออก309ครับ ต่อไป2 5 1 309ล่าง87นะครับ2บวก5ได้7 7บวก8ได้15 5กับ6ก็มา352ครับ1มิยอ68 559 352ล่างออก20นะครับก็เอา5บวก5ได้10 10บวก2ก็เป็น12เอา2มาครับ2กับ3ออก392มา2ตัวเลยครับ16มิยอ68 507 392ล่าง06นะครับ5บวก0ได้5 5บวก0ก็ได้5ได้5กับ6ครับออก246นะครับ 1 กรกฎาคม68 949 246 949 246 ล่าง 91 นะครับ9บวก4ได้13 13บวก9ได้22เอา2มา2กับ3ครับ ได้2กับ3ครับ รอ16 กรกฎาคม68ครับ2กับ3จะมาไหมนะครับลองท่านหาไปประกบ สูตรอื่นดูนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันสองวันผมจะ หาสูตรมาประกบนำเสนอท่านในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่ชมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านครับอย่าลืมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม ถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ